ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop นะวันนี้ผมก็มีช่างมาเพิ่มด้วยนะครับผมเป็นช่างหนุ่ยนะครับผม ช่างหนุ่ยครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับผม
วันนี้จะมาติดตั้งท้ายแม่เหล็กนะครับจากแบรนด์ BuffaloWings นะครับ
อ๋อโอเคครับผมตัวนี้มันมีอะไรมาให้บ้างครับไอ้ท้ายตัวนี้เนี่ย
จะมีชุดน็อตนะครับแล้วขายึดไฟเลี้ยวไฟสองป้ายนะครับ
โอเคครับผมแล้วรถที่เราจะมาติดตั้งเนี่ยเป็นรุ่นอะไรครับ
จะเป็นยี่ห้อยอดฮิตเลยนะครับเป็น R15 นะครับวันนี้
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาให้ช่างหนุ่ยติดตั้งกันดูเลยดีกว่านะครับผมกับตัวท้ายแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ช่างหนุ่ยครับอย่างแรกนี่เราต้องทำอะไรก่อนครับผม
เราต้องถอดเบาะ คนขับออกก่อนนะครับ
โอเคครับ
ต่อจากนั้นเราก็แกะพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ
ตัวนี้จะค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะครับผมมันค่อนข้างแน่น
ใช่ แล้วข้างในจะเป็นน็อตบล็อกเบอร์12นะครับ
โอเคครับ
บล็อกเบอร์ 12
แล้วทีนี้เราก็ไขออกได้เลย
ครับ
ไอ้น็อตตัวนี้มันจะเป็นเกลียวที่ยึดกับตัวเหล็กด้านในของรถแบบนี้นะครับผมเราจำเป็นต้องไขตัวน็อตออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวทำขั้นตอนอะไรต่อไปเดี๋ยวให้ช่างหนุ่ยมาทำให้ดูกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็หลังจากที่เราแกะเบาะทั้งตัวคนนั่งและคนซ้อนออกนะครับผมเราจะเจอเป็นตัวน็อตแฟเร่งตรงนี้นะเดี๋ยวให้ช่างชี้ดูนะครับผม ที่เราต้องแกะก็จะมีตัวนี้1ตัวแล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มาเป็นตัวนี้กับตัวตรงแผ่นเหล็กตรงนี้นะครับผมจะมีประมาณ2ตัวนะแต่ว่าเราต้องไขทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือเลยนะครับผม ที่เราต้องไขออกเพราะว่าไอ้ตัวเหล็กตัวเนี้ยมันจะบังการทำงานแล้วนะครับผมมันจะบังเป็นตัวจุดยึดท้ายเดิมตรงนี้นะครับผมถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยเราจะติดท้ายสั้นไม่ได้นะครับผมตัวนี้ก็ต้อง
ตัวนี้ใช้เป็นบล็อกเบอร์10นะครับ
ครับผมแต่ว่าตัวน็อตมันจะเขียนเป็นเลข8นะจริงๆไม่ใช่เลข8นะครับผมจะเป็นบล็อกเบอร์10เดี๋ยวผมให้ดูนะเห็นไหมเนี่ยครับเป็นเบอร์10นะครับผม ช่างก็จะทำการแกะนะครับผมแล้วก็เอาตัวเหล็กออกมานะ ที่ผมก็ให้ช่างหนุ่ยถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับผมช่างครับทำไมมันต้องถอดตัวน็อตแฟริ่งตรงนี้ออกครับผม
เพื่อจะเอาเหล็กตัวนี้ออกนะครับเพราะมันยึดจุดเดียวกันนะครับเหล็กตัวนี้
โอเคครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้ช่างถอดตัวเหล็กออกนะครับผมตัวเหล็กตัวนี้มันก็จะขวางการทำงานอยู่นะเราจะเป็นต้องถอดออก
เราต้องเอาเฟลลิ่งตัวนี้ออกด้วยนะครับ
โอเคครับผม
ดึงออกได้เลยครับ แล้วก็ทำการดึงเหล็ก ตัวนี้ออกนะครับ
เห็นไหมครับผมพอเราทำการถอดตัวเหล็กตัวนั้นออกเราก็จะเจอกับตัวจุดยึดของท้ายสั้นนะครับผมจริงๆมันก็เป็นจุดยึดของท้ายเดิมที่เป็น4ตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการติดตัวท้ายสั้นกันเลยดีกว่านะครับ
เราจะประกอบขาไฟเลี้ยวก่อนนะครับ แล้วก็ไฟสองป้าย
โอเคครับผมแล้วเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ จะมาลองเทียบตัวท้ายดูกับให้มันตรงกับตัวจุดยึดเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ช่างหนุ่ย ทำการสอดสายไฟขึ้นไปก่อนนะครับผมตัวนี้ก็แนะนำให้ใส่สายไฟขึ้นไปก่อนเสมอนะครับผมเวลาติดตั้งนะแล้วทีนี้เราก็มาเทียบดูนะครับผมให้ตัวท้ายตรงกับตัวจุดยึดของตัวท้ายเดิมของรถนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมก็แนะนำให้ทำการร้อยน็อตจากล่างขึ้นบนเสมอนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับช่าง
เป็นบูชครับ บูชรอง
แล้วถ้าเราไม่ใส่บูทได้ไหมครับผมตัวนี้
ไม่ใส่ไม่ได้ครับ
อ๋อถ้าไม่ใส่ตัวท้ายมันจะไม่ติดใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
โอเคครับแล้วพอเราใส่บูทใส่น็อตไปแล้วก็ให้ทำการร้อยรูเดิมนะครับผม ครับผมพอเราร้อยน็อตขึ้นมาแล้วมันก็จะโผล่มาเป็นตัวน็อตอย่างนี้นะ แล้วเราก็ให้เราทำการเนี่ยใส่น็อตตัวเมียนะครับผมเพื่อประคองไว้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อยไปใส่กับอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะให้ช่างหนุ่ยร้อยของอีกข้างหนึ่งขึ้นไปเหมือนกันนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แล้วช่างหนุ่ยครับผมทำไมเราต้องใส่ไอ้บูทตัวนี้ด้วยครับเราไม่ใส่ได้ไหมครับผม
เพื่อไม่ให้ท้ายแม่เหล็กติดกับตัวรถนะครับ
ครับผมแล้วถ้าท้ายแม่เหล็กมันติดมันจะเป็นอะไรครับผม
ถ้า เราจะไม่สามารถพับได้นะครับ เพื่อมันจะติดตัวนี้ก่อนนะครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมให้ลองช่างพับให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับผมเวลาพับเนี่ยตัวท้ายมันจะไม่ติดกับแฟริ่งนะครับผมถ้าเราไม่ใส่บูทเนี่ย อาจจะพับไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวท้ายเนี่ยมันจะติดกับแฟริ่งนะครับผมแต่ว่ารถบางรุ่นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้บูทนะครับผมบางรุ่นเขาจะทำเป็นแฟริ่งหลบมาอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมไอตัวน็อตด้านบนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยึดแน่นไว้ก่อนนะครับผมทำไมเราถึงไม่ควรยึดแน่นตั้งแต่แรกครับช่าง
เพื่อประคองตัวท้ายไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาปรับตัวท้ายให้ตรงกับตัวรถก่อนนะครับอย่าเพิ่งไขแน่น
โอเคครับผมแล้วถ้าสมมติว่าเราประคองตรงแล้วเราก็สามารถไขแน่นได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ผมก็จะให้ช่างหนุ่ยประคองตัวท้ายแล้วก็ปรับตัวท้ายให้ตรงกับตัวรถดูก่อนนะครับผม ถ้าสมมติตัวนี้เนี่ยเราไขแน่นนะครับผมมันก็จะไม่สามารถเลื่อนได้นะครับผมแล้วเราก็ต้องมาไขเข้าไขออกหลายทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวท้ายสั้นแม่เหล็กกับรุ่น R15 นะครับผม แล้วก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวท้ายแม่เหล็กกับรถรุ่น R15 นะครับผมก็งานสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวช่างหนุ่ยพับให้ดูหน่อยดีกว่าครับผม ตัวท้ายแม่เหล็กเนี่ยเวลาเราพับเข้าออกนะครับผมมันก็จะมีเป็นตัวแม่เหล็กยึดติดไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วงานตัวนี้เนี่ยก็จะแนบซุ้มกับซุ้มล้อสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างหนุ่ยกางออกให้ดูหน่อยครับผม ตัวนี้ท้ายแม่เหล็กมันก็จะสามารถพับเข้าหรือว่ากางออกได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็เสร็จกันไปแล้วนะสำหรับการติดตั้งท้ายแม่เหล็กของเจ้า R15 นะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้หรือว่าต้องการจะดูการติดตั้งของรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมก็จะพยายามหารถมาให้ช่างหนุ่ยได้ติดตั้งให้ดูกันอีกนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า R15 คันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของทางร้าน Tzarbikeshop นะครับ